บรรยากาศสวนตอนเย็นๆครับ เย็นของวัน พุธที่ 3 ธันวาคม 2568 ครับ พืชผักตรงสวนหน้าบ้านก็อยู่ในกระถางครับ ก็มีทั้งที่โตแล้วก็ไม่โตครับ อย่างฟักทองก็ เริ่มโตครับ ส่วน กระเทียมยักษ์ตรงนี้ก็ ยังเป็นเส้นๆอยู่ครับ ผักในกระถางที่หน้าบ้านเยอะเลยครับตอนนี้ มะเขือก็มีครับ แล้วก็ เซลลารี่ต้นเล็กครับ ขึ้นช่ายนั่นแหละครับ ภรรยาเขาสั่งมาให้ครับ บ่นอยากได้ครับ 6 กระถางครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งๆกันไปปลูกครับ สวยดีครับ เคยปลูกต้นใหญ่ แล้วก็ หมดไปแล้วครับตอนนี้ กินไปด้วยแล้วก็เขาหมดอายุ ไปเองครับ <laughs> แตงก็มีอยู่ลูกเดียวครับ ก็ปลูกแบบพอเพียงครับ ก็คือพืชผักแต่ละอย่างก็ ให้ผลผลิตออกมา ต้นละลูก2ลูกครับ ไม่ค่อยโลภมากครับปลูกผัก กระหล่ำดอก ใบเขียว แต่ว่า ดอก ยังไม่มีครับ ก็เด็ดใบที่ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเอาไปให้ใกล้ครับ สวัสดีครับก็เจอกันช่วงเย็นๆครับภายในสวนตอนนี้ 17:54 น.ครับ ตอนนี้ผม เดินเข้ามาที่สวนหลังบ้านแล้วครับ พามาชมบรรยากาศสวนตอนเย็นๆบ้างครับดูแต่ตอนเช้าๆครับพืชผักในสวนตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้ครับ สีสันก็จะ ทึมๆเทาๆนะครับไม่ค่อยสดใสเหมือนตอนเช้าครับ จะมืดเลยครับวันนี้ผมก็คงไม่ปล่อยหรอกครับไก่ จะให้เขาชิน กับการ อยู่ในเล้าในบ้าน ถ้าปล่อยทุกวันเดี๋ยวเขาจะเคยครับเดี๋ยวเขาจะมีความหวังถ้าเดินเข้ามาเดี๋ยวเขาจะ พอไม่ปล่อยอาจจะ งอแงครับอาจจะหงุดหงิดประมาณนี้ครับ ต้องปล่อยเขาชินครับ น้องหมีก็ขันอย่างเดียวครับตอนนี้ มีไข่แม่กุมภาครับเขาไข่ใหม่เลยครับเมื่อวานเก็บไปตอนเย็นเหมือนกันครับ วันนี้ก็1ใบก็หลายใบแล้วครับ วันละฟองครับ ผลผลิตที่แม่กุมภาให้ผมมาครับ เลี้ยงไม่เปลืองข้าวเปลือกครับ <laughs> พอมืดๆเขาก็ ขึ้นคอนนอนเองนั่นแหละครับ กินผักครับแม่กุมภา กระโจน ไปเก็บไข่สักหน่อยครับ ประตูก็จะเปิดยากหน่อยครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำที่เปิดปิดที่มาตรฐานครับ <laughs> ก็เปิดแบบชั่วคราวก่อนครับ ได้มาแล้วครับ ไข่แม่กุมภาผลผลิตวันนี้หนึ่งฟองครับ เขาไม่อดหรอกครับ เพราะว่าอยู่ได้ในบ้านมีข้าวเปลือกมีน้ำเรียบร้อยครับ ขอให้มีอาหารครับ เขาก็คงอยู่ได้ พื้นที่ก็ไม่ได้คับแคบพ่อโจ้นกับน้องเมย์ก็ขนาดเอาสแลนสีดำมากั้นไว้พรางตา เขาก็ยังคอยที่จะคอมเมนต์กันอยู่เรื่อยครับ ตามนิสัยสัญชาตญาณของไก่โจ้นครับ ไก่ตัวผู้ครับ ปูเล่ที่ผมซื้อมาปลูกให้ไก่ครับ <laughs> โดยเฉพาะครับ ก็ใบยังเขียวอยู่ครับ หลังจากที่ย้ายออกจากถุงดำลงในยางรถยนต์ครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับควรรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ